เขาบอกว่าช่วงวัย ยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เราเห็นแก่ตัวได้มากที่สุดเลยนะครับ เราโตพอที่จะตัดสินใจชีวิตเองได้ แต่ก็เด็กพอที่จะทำเรื่องผิดพลาดได้ด้วยเหมือนกัน เอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปก่อนที่ผมจะอายุ ยี่สิบ เนี่ยชีวิตผมก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วยเหมือนกัน วันๆก็เล่นแต่เกมไม่ก็ไถโซเชียลส่งมีมให้เพื่อนไปวันๆเอาจริงมันก็ไม่ได้แย่ แต่พออายุย่างเข้า ยี่สิบ เนี่ยผมก็ตัดสินใจได้ว่าผมไม่อยากใช้ชีวิตไปวันๆแบบนี้ต่อไปอีกแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นได้แล้ว ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมเริ่มพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็สร้างนิสัยใหม่ๆ ที่อาจจะยังไม่ถึงขั้นให้ผมประสบความสำเร็จหรอก แต่ก็ทำให้ชีวิตผมเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นเกือบทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการเรียนการงานการเงินก็ตาม และนี่ก็คือ ห้า นิสัยที่ทำให้ชีวิตผมเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นในวัย ยี่สิบ และผมหวังว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน นิสัยแรกนะครับ นิสัยนี้เนี่ยเป็นนิสัยที่จริงๆแล้วผมได้ยินมาตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็แค่ฟังไว้เฉยๆนะครับไม่ได้เอามาทำจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่ลองเอามาทำจริงๆเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเออชีวิตผมอ่ะมันเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกแฮปปี้กับชีวิตตัวเองมากขึ้น ซึ่งพอสุขภาพจิตดีขึ้นอ่ะมันก็ส่งผลให้เรื่องอื่นๆในชีวิตอ่ะดีขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน ที่สำคัญคือคนรอบตัวผมอ่ะมองว่าผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยแค่นิสัยนี้อย่างเดียวเอง ซึ่งนิสัยนี้ก็คือกังวลกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ให้น้อยลง มันมีปรัชญาหนึ่งนะครับชื่อว่า Stoicism ปรัชญานี้เนี่ยกำเนิดมาตั้งแต่สมัยยุคกรีกโบราณแล้วแต่ว่ายังสามารถใช้ได้จนถึงทุกวันนี้อยู่เลยนะครับ ซึ่งปรัชญานี้นี่แหละที่มันสามารถทำให้คุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากขึ้นได้ โดยใจความสำคัญของปรัชญานี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ก็คือให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณควบคุมได้มากกว่าสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แล้วสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เช่น ความคิดของคนอื่นคำพูดของคนอื่น ความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อคุณ พวกนี้คุณควบคุมไม่ได้นะครับ หรือว่าอดีตคุณก็ควบคุมไม่ได้ อนาคตคุณก็ควบคุมไม่ได้ทั้งหมด หรือแม้แต่สถานการณ์รอบตัวคุณที่คุณไม่ได้เป็นคนทำอ่ะไอ้เรื่องพวกนี้คุณก็ควบคุมไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่คุณควบคุมได้นะครับ ก็มีความคิดของคุณเองนะครับ เวลาคนอื่นพูดอะไรมาเนี่ยคุณอาจจะควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่คุณควบคุมตัวเองได้ว่าคุณจะตีความคำพูดของเขายังไง หรือว่าสิ่งที่คุณควบคุมได้เนี่ยก็คือการกระทำของคุณ คุณอาจจะควบคุมไม่ได้ว่าคนอื่นจะทำอะไรกับคุณ แต่คุณควบคุมตัวเองได้ว่าคุณจะทำอะไรโต้ตอบไปกับเขา ถ้าคุณอยากให้มันจบมาดี คุณก็เลือกได้นะครับ คุณอยากให้มันจบแบบเดือดดาลคุณก็เลือกได้เหมือนกันจำไว้ว่าคุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างของคนอื่นได้เสมอไปนะครับ คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รอบตัวของคุณได้เสมอไป แต่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้เสมอเนี่ยก็คือเมื่อเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ คุณจะทำตัวยังไง ซึ่งไอ้นิสัยนี้นี่แหละนะครับที่ทำให้คนรอบตัวผมมองว่าผมเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วผมก็ทำตัวติงตองเหมือนเดิมอะแต่ว่าผมแค่สนใจสิ่งที่ผมควบคุมได้มากกว่าแทน นิสัยที่สองนะครับที่ทำให้ชีวิตผมเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นก็คือการออกกำลังกาย แน่นอนนะครับมันทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากพูดในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของร่างกายแต่ว่าเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับผมนะครับที่ออกมา ห้าหก ปีนะครับมันก็ทำให้หุ่นดีขึ้นจริงๆแหละแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่การออกกำลังกายสอนผมอีกทีนึงมากกว่าและมันสอนผมว่าถ้าผมจะทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยก็คือวินัยนะครับผมจะมีหุ่นที่ผมภูมิใจแบบทุกวันนี้ได้ไงถ้าผมออกเลิกๆเรื่องอื่นๆในชีวิตก็เหมือนกันนะครับคุณลองคิดดูคุณจะมีรายได้หลักหรือว่ารายได้เสริมที่มั่นคงได้ยังไงถ้าคุณทำทำหยุดหยุดหรือว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ยังไงถ้าคุณเป็นคนไม่เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ที่ผมรู้สึกได้ชัดๆนะครับจากการออกกำลังกายอย่างหนึ่งก็คือผมมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ความมั่นใจตัวเองเวลาออกไปเจอผู้เจอคนนะครับคือถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองหุ่นดีเรื่องนั้นมันได้อยู่แล้วแต่ว่าที่ผมหมายถึงเนี่ยมันคือความมั่นใจตัวเองที่จะกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆมากกว่าเพราะว่าผมเคยผ่านความพยายามในการสร้างกล้ามหรือว่าปั้นหุ่นมาแล้วนะครับเวลาผมจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเออขนาดกล้ามเนี่ยเรายังสร้างขึ้นมาได้เลยจากแบบผอมแห้งมีแต่ขี้ก้างนะครับแล้วทำไมเรื่องนั้นเราจะทำไม่ได้ทำไมเรื่องนี้เราจะทำบ้างไม่ได้มันก็เลยเหมือนเป็นตัวบูสต์จิตใจผมนะครับให้กล้าที่จะลองทำเรื่องใหม่ๆมากขึ้นซึ่งการลองทำอะไรใหม่ๆนี่แหละนะครับที่มันจะเปิดโอกาสให้คุณไปเจอกับสิ่งที่อาจจะสามารถทำให้ชีวิตคุณเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาได้นะครับเอาจริงๆที่ผมมีรายได้หลายช่องทางมากขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่าผมลองทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นซึ่งมันก็มาจาก mindset ที่ผมได้จากการออกกำลังกายนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังล่องลอยไปวันๆอยู่เนี่ยแล้วอยากทำอะไรให้มันจริงจังมากขึ้นนะครับผมแนะนำให้เริ่มจากการออกกำลังกายให้เป็นประจำก่อนเลยนิสัยที่สามนะครับที่ทำให้ชีวิตผมเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นก็คือการอ่านหนังสือยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่คิดมากเหมือนผมสมัยก่อนเนี่ยผมยิ่งแนะนำให้อ่านหนังสือเลยเพราะว่ามีสถิติบอกด้วยนะครับว่าการอ่านหนังสือแค่วันละหกนาทีเนี่ยก็สามารถลดความเครียดไปได้มากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วผมก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะถ้าคุณลองนึกดูดีๆเนี่ยการที่คุณเครียดหรือว่าคิดมากนะครับจริงๆแล้วสาเหตุมันเกิดจากการที่คุณไม่รู้คุณไม่รู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาที่เจอยังไงคุณไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับชีวิตตอนนี้ยังไงมันก็เลยทำให้คุณคิดมากแล้วก็เครียดในที่สุดแต่การอ่านหนังสือเนี่ยมันจะทำให้คำว่าไม่รู้ของคุณอะเล็กลงไปเรื่อยๆทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าคุณสร้างนิสัยการอ่านหนังสือให้เป็นประจำได้เนี่ยคุณจะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาในหัวตลอดและเวลาคุณเจอปัญหาอะไรสักอย่างนะครับวิธีแก้ปัญหามันจะปิ๊งขึ้นมาในหัวคุณได้ไวมากขึ้นและคุณก็จะมีทางเลือกในการแก้ปัญหาเยอะขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าคุณมีความรู้มากขึ้นจากการอ่านหนังสือทุกวันที่สำคัญคือพอคุณเป็นแบบนี้มันจะทำให้คุณดูเป็นคนฉลาดแล้วก็มีไหวพริบในสายตาคนอื่นไปเลยแล้วผมรู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันมีพลังอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะครับผมไม่อยากจะเข้าเรื่องไสยศาสตร์เลยแต่ว่ามันมีหลายครั้งมากๆนะครับที่ผมกำลังเจอปัญหาอะไรสักอย่างอยู่ที่มันทำให้ผมเครียดเนี่ยแล้วผมก็มาอ่านหนังสือตามปกติแล้วบังเอิญว่าเนื้อหาในหนังสือมันจะดันตรงกับปัญหาที่ผมเจออยู่พอดีทั้งๆที่ ผมไม่ได้คิดเลยว่าหนังสือที่ผมหยิบมาอ่านอ่ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเจออยู่ด้วย อย่างเช่นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมกำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่ แล้วผมช่วงนั้นอ่านหนังสือ Think and Grow Rich นะครับ มันเป็นหนังสือที่พูดถึง mindset ที่จะทำให้คุณรวยขึ้นอะไรแบบนี้ แล้ววันนั้นนะครับ ผมก็หยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านตามปกตินะครับ อ่านต่อจากเดิม แล้วบังเอิญว่าบทที่ผมเปิดไปถึงอ่ะ มันเป็นบทเรื่องของการดูแลความสัมพันธ์พอดี คือมันบังเอิญมากนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยให้ผมเนี่ยเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นในเหตุการณ์นั้น ซึ่งมันเป็นแบบนี้บ่อยมากนะครับ จนผมเริ่มสงสัยแล้วว่าหนังสือเนี่ยมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะมีนิสัยไหนที่ทำให้ชีวิตผมเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นได้เนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องของการอ่านหนังสือแล้วแหละ นิสัยที่สี่นะครับที่ผมทำแล้วคิดว่าดีมากๆเนี่ยก็คือการ เลิกดู story ของคนอื่น ทุกวันนี้นะครับมีคน burnout หมดไฟซึมเศร้าหรือว่าไม่ happy กับตัวเองอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งส่วนหนึ่งอะผมคิดว่ามันมาจากการที่เราไปดู story ของคนอื่น แล้วก็เห็นว่าชีวิตคนอื่นเขาดีแบบนั้นดีแบบนี้ แล้วสุดท้ายอ่ะก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง ภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีคำพูดว่า comparison is the thief of joy นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโจรที่จะมาขโมยความสุขของคุณไป คุณเคยเป็นไหมแบบว่าวันเนี้ยคุณ happy มากๆนะครับ คุณทำอะไรสักอย่างมาได้ดีมากๆ แล้วคุณก็ภูมิใจตัวเองสุดๆ แต่ว่าพอคุณกดเข้าไปดู story ของใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เห็นว่าเออทำไมเขาเก่งจังทำไมชีวิตเขาดีจังทำไมเขาดูไม่ต้องพยายามเหมือนเราทำไมเขาได้นู่นทำไมเขาได้นี่ ความรู้สึกภูมิใจของคุณนะครับที่คุณมีอยู่ตอนแรกอะ่ะ มันก็หายวับไปเลยนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นความนอยที่ทำไมชีวิตคุณไม่เห็นดีเหมือนเขาสักที คุณก็พยายามเหมือนกันนี่นะบาบาบา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เป็นแบบนี้บ่อยนะครับ แล้วผมก็พยายามสังเกตตัวเองว่าไอ้ที่ผมนอยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดจากอะไรกันแน่ ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะเวลาผมนอยเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเลื่อนดู story ของคนอื่น แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองนั่นแหละ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเลิกดู story ของทุกคนไปเลย โอเค มันก็อาจจะไม่ทุกคนขนาดนั้นนะครับ ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง แต่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือผมเลิกดู story ของทุกคนไปแล้ว แล้วผมจะบอกว่าชีวิตผมดีขึ้นเยอะนะครับ ผม happy ขึ้นมากๆ คือเวลาที่คุณนอยอ่ะคุณจะรู้สึกไม่อยากทำอะไรใช่ไหม แต่ว่าพอไอ้ความนอยที่มันปกติมันมาจากการเปรียบเทียบตัวเองอ่ะมันหายไปนะครับ คุณจะรู้สึกว่าแบบเออคุณกระตือรือร้นมาก active มาก อยากทำนู่นอยากทำนี่ ซึ่งไอ้ความ active ที่คุณได้กลับมาตรงนี้นี่แหละนะครับ ที่มันจะทำให้ชีวิตคุณเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น จากการที่คุณอ่ะมีไฟแบบเต็มร้อยเพื่อไปทำตามเป้าหมายของตัวเองแบบเต็มที่ นิสัยที่ห้านะครับก็คือโฟกัสทีละเรื่อง พอผมโตขึ้นเนี่ยความรับผิดชอบมันก็เยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็เยอะขึ้น แต่ว่าสิ่งที่อยากทำอ่ะก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกัน แต่ประเด็นคือผมมีเวลาแล้วก็พลังงานที่จำกัดนะครับ ผมไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมๆกันได้ แล้วก็หวังว่ามันจะออกมาดีมากๆไปหมดทุกอย่าง เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนั้นประมาณปีสาม ผมเป็นคนที่หลายๆคนเรียกว่าคนหาทำอ่ะ ทำนู่นทำนี่ทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ บางทีผมก็ไปแข่งเคสธุรกิจหลายๆเคสพร้อมกันอย่างเงี้ย หรือว่าทำงาน สามสี่ งานพร้อมกัน ก็พยายามออกกำลังกายให้เป็นประจำทุกวันนะครับ อ่านหนังสือทุกวัน แล้วก็พยายามดูแลความสัมพันธ์ให้ดีอีก ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ย ผมพยายามทำพร้อมๆกันในช่วงเวลาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วสุดท้ายคุณคิดว่าผลลัพธ์เป็นยังไงรู้ไหมครับ คำตอบก็คือ ทุกอย่างพังหมดนะครับ ไปแข่งเคสเนี่ยก็ไม่ชนะไม่เข้ารอบเลย ทำงานก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยดี หุ่นก็เสีย ความสัมพันธ์ก็พังอีก เรียกได้ว่าถ้าคำว่าเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยคือเป้าหมายของคลิปนี้นะครับ ชีวิตผมตอนนั้นก็คือตรงกันข้ามหมดเลย ทีนี้พอความโกลาหลทุกอย่างมันจบลงนะครับ ผมก็มานั่ง reflect กับตัวเองนะครับว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็ทำให้ผมตกตะกอนได้ว่าเรามีเวลาและพลังงานที่จำกัดนะครับ เราไม่สามารถทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันได้ แล้วก็หวังว่ามันจะออกมาดีมากๆไปซะหมดทุกอย่าง ถ้าผมอยากทำอะไรให้มันออกมาดีเนี่ย ผมควรจะโฟกัสเป็นเรื่องๆไปทำให้มันออกมาดีมากๆ พอถึงจุดหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนไปโฟกัสเรื่องต่อไป แล้วก็ทำให้มันดีมากๆอีก แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปโฟกัสเรื่องต่อไป ไม่ใช่ทำทุกอย่างแบบกระปิบกระปอยไปหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะออกมาดี เพราะว่านอกจากการทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เสียเวลาแล้วนะครับ มันจะทำให้ทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาด้วย พอผมคิดได้แบบนั้นนะครับ หลังจากนั้นเวลาผมอยากทำอะไรให้มันออกมาดีมากๆเนี่ย ผมก็จะโฟกัสเป็นเรื่องๆไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เหลือในชีวิตเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ ผมก็แค่โฟกัสทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับ สิ่งอื่นๆที่ต้องทำในชีวิตอ่ะก็ทำเหมือนเหมือนปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราจะมุ่งเป้าไปที่สิ่งที่เราอยากทำให้มันดีที่สุดหนึ่งอย่างแทน อย่างเช่นตอนที่ผมเริ่มทำ YouTube นะครับ ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจได้แล้วแหละว่าผมอยากทำให้มันออกมาดีแบบมากๆสุดๆไปเลยนะครับ ผมก็เอาเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตนะครับที่เหลือจากการทำสิ่งที่ต้องทำปกติประจำวันอยู่แล้วเนี่ย เอามาลงกับการศึกษาวิธีทำยังไงให้คนดูคลิปเยอะขึ้น แล้วก็สิ่งที่อยู่ในหัวผมในช่วงนั้นน่ะก็จะมีแต่เรื่องของการทำ YouTube ทำ YouTube อย่างเดียว เพราะว่าผมโฟกัสอยู่แค่เรื่องเดียว ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์มันอยู่ในระดับที่ผมพอใจแล้วอะผมก็กระโดดไปโฟกัสเรื่องต่อไปที่ผมอยากทำให้มันออกมาดีมากๆ ซึ่งผมก็ยังทำ YouTube อยู่ แต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องโฟกัสกับมันมากแล้ว เพราะว่าช่วงที่ผมโฟกัสกับมันหนักๆนะครับ มันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะนะครับ แล้วก็ความรู้พวกนี้มันก็อยู่ในหัวผมอยู่แล้วนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปคอยศึกษามันวนๆๆๆเรื่องเดิมๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมแค่คอยศึกษาเรื่องใหม่ๆที่มันไม่จำเป็นต้องใช้โฟกัสเยอะๆ เพราะฉะนั้นผมก็แค่เอาโฟกัสของผมเนี่ยไปไว้กับเรื่องที่ผมอยากทำให้มันดีมากๆเรื่องต่อไป ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ มันทำให้ชีวิตของผมอ่ะเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างที่ผมทำอ่ะผมเห็นผลลัพธ์ของมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหมดเลยนะครับ แล้วมันก็อยู่ในระดับที่ผมพอใจทั้งหมดเลยด้วยนะครับ แตกต่างจากตอนที่ผมพยายามทำทุกอย่างแบบกระปิบกระปอยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังกระจัดกระจายไปทั่วเนี่ย ผมอยากให้คุณลองนั่งนึกดูดีๆว่าคุณอยากทำอะไรให้มันดีที่สุดบ้างนะครับ แล้วก็เขียนใส่กระดาษออกมานะครับ แล้วก็ดูว่าสิ่งที่คุณต้องทำให้ดีที่สุดอ่ะ อันไหนมันจำเป็นต้องทำก่อน อันไหนจำเป็นต้องทำทีหลัง แล้วคุณก็โฟกัสไปทีละเรื่อง และนี่แหละก็คือ ห้า นิสัยที่ทำให้ชีวิตผมเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับ ถ้าวันหนึ่งผมมีลูกเนี่ย ผมก็อยากให้ลูกเอาสักเรื่องหนึ่งในคลิปนี้ไปฝึกทำไว้นะครับ เพราะว่ามันดีกับชีวิตจริงๆ แล้วก็ถ้าคุณมีนิสัยไหนนะครับ ที่กำลังฝึกทำอยู่หรือว่าทำมานานแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันดีกับชีวิตคุณมากๆเลย ลองมาแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะได้ลอกไปทำบ้าง